เธอช่วยชีวิตชายแปลกหน้าจากแม่น้ำแต่สิ่งที่เธอค้นพบหลังจากนั้นจะทำให้หัวใจคุณสั่นสะท้าน เรื่องราวนี้ไม่ได้มีแค่ความช่วยเหลือแต่ซ่อนความลับที่โลกนี้ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน เตรียมตัวให้พร้อมกับความจริงที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไปจะพาคุณเข้าใกล้ความลับที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ริมแม่น้ำเงียบสงบในยามเช้า มีเพียงเสียงน้ำไหลเอื่อยๆกับเสียงนกร้องแผ่วเบา หญิงสาวคนหนึ่งเดินเลียบฝั่ง ใบหน้าเธอซีดเซียวดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอเพิ่งผ่านคืนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต คืนที่ความรักของเธอจากไปอย่างไม่มีคำลา แต่ทันใดนั้น เธอเห็นร่างหนึ่งลอยอยู่กลางน้ำ แขนของเขาไร้เรี่ยวแรง หัวจมอยู่ใต้ผิวน้ำเพียงครึ่งเดียว เธอถอดรองเท้าและวิ่งลงไป น้ำเย็นเฉียบปะทะผิวจนชา มือของเธอสั่นขณะคว้าแขนเขา เธอดึงเขาเข้าฝั่งอย่างสุดแรง ร่างนั้นหนักกว่าที่คิด แต่เธอไม่หยุด ในที่สุดเธอสามารถลากเขาขึ้นมาได้ เขานอนนิ่งอยู่บนพื้นหญ้าเปียกชื้น หัวใจเธอเต้นแรง ไม่รู้ว่าเขายังหายใจอยู่หรือไม่ เธอแนบหูลงไปใกล้ เสียงลมหายใจเบาๆยังพอมีอยู่ เธอร้องขอความช่วยเหลือ เสียงของเธอสั่นและตะโกนแข่งกับสายลม ไม่ช้าเขาลืมตาช้า หาหะ ดวงตาสีดำเข้มสบกับเธอ เขามองเธอราวกับรู้จัก แต่เธอไม่เคยเห็นเขามาก่อน มือเขายกขึ้นช้า หาหะ จับมือเธอไว้แน่น เขาเอ่ยชื่อของเธอออกมา ชื่อจริงของเธอ เธอชะงักใจแทบหยุดเต้น คุณรู้จักฉันได้ยังไง เธอถามเสียงเบา เขาไม่ตอบ มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยเศร้าโศก น้ำตาของเขาไหลออกมาเงียบ หาหะ พร้อมกับประโยคที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ผมเคยตายเพราะคุณ เสียงแม่น้ำกลายเป็นความเงียบงัน โลกทั้งใบของเธอเหมือนหยุดหมุนทันที หัวใจเธอเต้นแรงจนน่ากลัว ขาทั้งสองสั่นแทบยืนไม่ไหว เธอถอยหลังช้า หาหะ แต่สายตาเขายังคงมองเธอไม่กระพริบ สิ่งที่เขาพูด มันไม่ควรเป็นไปได้ เธอไม่เคยรู้จักเขา ไม่เคยเจอหน้าเขาเลยสักครั้ง แต่ในดวงตาของเขา มีบางอย่างที่เธอคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด เธอเริ่มได้ยินเสียงในหัว เสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนเคยเกิดขึ้นมาก่อน เหมือนทุกอย่างกำลังซ้ำรอยบางสิ่งที่เธอลืมไป และนั่นคือจุดเริ่มต้น ของความทรงจำที่ไม่ใช่ของเธอ หากคุณต้องการให้ผมแต่งต่อจากจุดนี้โปรดแจ้งได้เลยครับ มือของเธอกำแน่นกับพื้นหญ้า เธอพยายามหายใจลึก หาหะ แต่ความรู้สึกเหมือนโลกหมุนกลับด้านยังไม่หายไป ชายตรงหน้า นอนนิ่งมองเธอด้วยแววตาที่มีบางสิ่งซ่อนอยู่ เขาค่อยๆขยับตัว แม้จะยังอ่อนแรงแต่สายตากลับมั่นคง คุณไม่จำได้ก็ไม่แปลก เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน แต่ผมจำคุณได้ทุกลมหายใจ คำพูดนั้นเหมือนมีบางอย่างบีบรัดหัวใจเธอ มันเจ็บลึก ทั้งที่เธอไม่รู้ว่าทำไม เธอถามเขาอีกครั้ง คุณเป็นใครกันแน่ เขายิ้มเศร้า หาหะ คุณเคยช่วยผมมาก่อน ในอีกชีวิตหนึ่ง สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนเต้นระบำแห่งความจริงที่กำลังเปิดเผย เราพบกันริมแม่น้ำนี้เมื่อสิบปีก่อน คุณตกน้ำ ผมกระโดดลงไปช่วยแต่ เขาหยุดพูด น้ำตาปรากฏอีกครั้งในดวงตาของเขา คุณตายแทนผม เธอเบิกตากว้าง ความเย็นจากแม่น้ำเหมือนซึมเข้าสู่กระดูก ไม่ฉันไม่เคย เสียงของเธอสั่น แต่จู่ๆภาพบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัว ภาพของแม่น้ำยามค่ำคืน เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ น้ำเย็นจัด และมือของใครบางคนที่เธอพยายามดึงไว้ เธอทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ เขาเลื่อนตัวเข้ามาใกล้ แม้จะบาดเจ็บแต่ดูเหมือนเขาจะมุ่งมั่น คุณอาจลืมมันไปแล้ว แต่ดวงวิญญาณของคุณยังจดจำได้ เธอส่ายหน้า น้ำตาเริ่มไหลลงบนแก้มโดยไม่รู้ตัว ทำไมคุณถึงกลับมาตอนนี้ เขามองแม่น้ำตรงหน้า แสงสะท้อนจากผิวน้ำเหมือนมีชีวิต เพราะครั้งนี้ถึงตาผมที่จะช่วยคุณ เสียงของเขาแน่วแน่ และนั่นคือช่วงเวลาที่เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก บางสิ่งกำลังตื่นขึ้น ความทรงจำ ความรู้สึก ความรักที่เคยถูกลืม และเธอเริ่มสงสัย ว่าบางทีชีวิตนี้อาจเป็นแค่บทต่อของเรื่องราวที่ยังไม่จบ เรื่องราวที่แม่น้ำสายนี้ ยังคงไหลพาไปไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่รวมถึงโชคชะตาที่สองดวงจิตไม่มีวันหนีพ้นกันได้ ถ้าคุณต้องการบทต่อไปให้คลี่คลายไปสู่จุดพีคหรือหักมุมบอกผมได้เลยครับ เธอนั่งนิ่งราวกับเวลาหยุดหมุน ริมฝีปากสั่นไหวมือกุมอกแน่น หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะราวกับร่างกายกำลังตอบสนองต่อความจริงที่สมองยังไม่ยอมรับ คุณจะช่วยฉันอย่างไร เธอถามทั้งที่เสียงแทบไม่ออก เขายื่นมือมา นิ้วเรียวยาวที่เคยสั่นกลับมั่นคง ในแววตามีทั้งความเศร้าความรักและความเจ็บปวด คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ความมืดที่เคยตามคุณมันก็กลับมาเหมือนกัน ทันใดนั้น เสียงแปลกประหลาดดังมาจากอีกฝั่งของแม่น้ำ เสียงกระซิบจากเงามืดเสียงฝีเท้าบนดินเปียก เสียงที่เธอเคยได้ยินในความฝัน เขาจ้องเธอแน่น พวกมันรู้แล้วว่าคุณกลับมา และพวกมันจะไม่ปล่อยให้คุณรอดอีกครั้ง เธอหันไปมองแม่น้ำ ผิวน้ำที่เมื่อครู่ยังใสกลับคล้ายถูกกลืนด้วยเงาสีดำ ฉันคือใครกันแน่ คำถามที่หลุดจากปากเธอทำให้ทุกอย่างเงียบลงชั่วขณะ เขาหลับตาลมหายใจสั่นเล็กน้อย ก่อนจะพูดเบาๆแต่ชัดเจนทุกคำ คุณคือผู้เฝ้าประตูระหว่างสองโลก ผู้ที่ตัดสินว่าอะไรควรอยู่และอะไรควรหายไป เธอสั่น ราวกับร่างกายกำลังจดจำพลังที่หลับไหลอยู่ภายใน เสียงน้ำดังขึ้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของธรรมชาติ มันคือเสียงของบางสิ่งที่กำลังจะโผล่พ้นผิวน้ำ เธอจับมือเขาแน่น และจู่ๆภาพแสงวาบก็พุ่งเข้ามาในหัว ภาพของตัวเธอ ยืนอยู่กลางแม่น้ำ มีแสงสีทองล้อมรอบร่าง และมีเสียงนับไม่ถ้วนกำลังกระซิบชื่อของเธอ เธออ้าปากหายใจ เหมือนพลังบางอย่างถูกปลดปล่อยจากภายใน ฉันจำได้แล้ว เธอกระซิบ เขาพยักหน้า คุณไม่ใช่เหยื่อของชะตาคุณคือผู้กำหนดมัน เสียงคำรามดังสนั่น จากอีกฝั่งของแม่น้ำเงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์จำนวนมากเริ่มก้าวเข้ามา เธอลุกขึ้นยืน ตาเปล่งประกายจาง หาหะ แม้จะยังกลัว แต่ครั้งนี้เธอไม่หนีอีก เขายืนเคียงข้างเธอ สองมือประสานกันแน่น ลมแรงพัดเข้ามา แม่น้ำคลื่นกระเพื่อมเหมือนมันมีชีวิต และเรื่องราวที่ถูกลืมกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หากคุณต้องการให้เรื่องนี้เข้าสู่บทไคลแม็กซ์เช่นฉากต่อสู้หรือจุดหักมุมสุดท้ายผมสามารถแต่งต่อให้ได้ทันทีครับ เงาดำเหล่านั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวของพวกมันทำให้ผืนดินสั่นสะเทือน เสียงแหลมต่ำกระซิบเป็นถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ เหมือนเสียงวิญญาณนับร้อยร้องคร่ำครวญพร้อมกัน เธอยืนแน่นิ่ง แม้ใจสั่น แต่แววตาของเธอไม่หลบอีกต่อไป เขาบีบมือเธอแน่นขึ้น พูดเสียงเรียบแต่ชัด อย่ากลัวพวกมันไม่มีทางชนะถ้าคุณยอมรับว่าคุณคือใคร เธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด และทันใดนั้นร่างของเธอก็เปล่งแสงจางๆออกมา แสงนั้นเริ่มจากปลายนิ้ว ไล่ขึ้นมาเป็นเส้นแสงวิ่งผ่านเส้นเลือด จนทั้งตัวเธอเรืองรองเหมือนมีพลังจากดวงดาวส่องสว่างจากภายใน เงาดำเริ่มชะงัก มันส่งเสียงแหลมแสบหู และหยุดอยู่ห่างจากเธอไม่เกินสิบเก้า เธอพูดด้วยเสียงแน่นอน ข้าคือผู้เฝ้าประตู ข้าเคยล้มแต่วันนี้ข้าจะไม่ล้มอีก เงาดำหนึ่งตัวพุ่งเข้ามา แต่ก่อนที่มันจะสัมผัสร่างของเธอ แสงสว่างจากฝ่ามือเธอก็ระเบิดออก พลังคลื่นนั้นพัดทุกอย่างถอยกลับ แม่น้ำกระเพื่อมอย่างรุนแรง และท้องฟ้าที่เคยมืดมัวกลับเปิดออก เขามองเธอด้วยแววตาทึ่งและภาคภูมิใจ คุณจำได้หมดแล้ว เธอหันมาหาเขา แววตาเต็มไปด้วยน้ำตา ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นการกลับมาของตัวตนที่แท้จริง แล้วคุณล่ะเธอถามเบา หาหะ คุณคือใครกันแน่ เขายิ้ม แม้ดวงตาจะมีรอยเหนื่อยล้า แต่ก็เปล่งประกายอ่อนโยน ผมคือผู้ที่ตามคุณข้ามทุกภพชาติ เพื่อให้คุณรอดเพื่อให้คุณจำได้และเพื่อให้คุณมีโอกาสเลือกอีกครั้ง เธอทรุดนั่ง ไม่ใช่เพราะอ่อนแรง แต่เพราะน้ำหนักของความจริงที่แบกมานานกำลังถูกปลดปล่อย แล้วฉันต้องทำอย่างไรต่อ เขาเดินเข้ามา นั่งลงข้าง หาหะ มองแม่น้ำที่เริ่มนิ่ง คุณมีสิทธิ์เลือก จะปิดประตูนี้และปล่อยทุกอย่างจบลง หรือจะเปิดมันและช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ยังถูกพันธนาการ เธอเงียบไป ฟังเสียงลมเสียงน้ำเสียงหัวใจตัวเอง และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าคำตอบอยู่ในใจมานานแล้ว หากคุณต้องการให้เรื่องเข้าสู่บทสรุปสุดสะเทือนอารมณ์หรือหักมุมให้แรงยิ่งขึ้นผมสามารถเขียนบทสรุปตอนจบที่คุณต้องการได้ทันทีครับ เธอหยุดนิ่งอยู่กับความคิดที่สถานใจ ภายในใจลึกๆมีเสียงกระซิบที่เรียกร้องให้เธอก้าวต่อไป เสียงนั้นทอกรำพึงถึงความรักความทุกข์และการต่อสู้ในอดีตที่ไม่มีใครรู้ เธอรู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาต้องตัดสินใจด้วยความกล้าหาญของตัวเอง เธอรับรู้ถึงความทรงจำที่ไหลวนอยู่ในหัวใจ ภาพในอดีตของเธอร่วมกับเสียงของแม่น้ำที่เป็นพยาน ทุกความเจ็บปวดและความสุขที่เคยผ่านพ้น กลับมาสอดประสานกับพลังที่กำลังบรรยายอยู่ภายในเธอ ด้วยความตื่นรู้ในใจ เธอยกมือขึ้นเหนือหัวแล้วกล่าวคำสัญญาให้กับตัวเองว่า วันนี้ข้าจะไม่หนีจากโชคชะตา ข้าจะเลือกที่จะเผชิญหน้ากับอดีตและปลดปล่อยทุกสิ่งที่ถูกพันธนาการ เธอมองไปที่ชายที่นั่งเคียงข้าง ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความอบอุ่น เขาเอ่ยว่าการตัดสินใจของคุณมีพลังมาก มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังไว้และเปิดทางให้ความจริงสว่างไสว ลมแรงพัดเข้ามาอีกครั้ง ผืนน้ำที่เคยรุนแรงกลายเป็นกระแสที่สงบลง เหมือนธรรมชาติเองรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในหัวใจเธอ แสงจากฟ้าบานปลายสาดส่องมาถึงเธออย่างอ่อนโยน เธอค่อยๆปล่อยมือออกจากชายที่เคียงข้าง และก้าวเดินเข้าหาประตูที่มิดมึนอยู่ด้านหน้า ประตูที่สลักลวดลายไทยอันงดงามแต่ลึกลับ ที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของขอบเขตระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงกับความลี้ลับ ในขณะที่เธอก้าวเข้าใกล้ประตูนั้น หัวใจเต้นแรงด้วยความคาดหวังและความกลัวผสมผสาน ทุกย่างก้าวมีน้ำหนักของอดีตและอนาคตที่รออยู่ เธอสัมผัสได้ถึงพลังที่เริ่มเคลื่อนไหวในอากาศ เธอวางมือลงบนประตูไม้เก่า รู้สึกถึงลวดลายสลักฝังมือและเส้นสายแห่งเรื่องเล่า เธอถอดใจให้ว่างเปล่า และเปิดปากเอาคำเวทมนต์โบราณที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เล็กออกมา เสียงคำเวทดังสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ เหมือนเสียงสะท้อนจากอดีตและอนาคตร่วมกัน ดวงไฟเล็กๆภายในประตูค่อยๆลุกเป็นไฟ แสงแห่งความจริงค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วฟ้าและผืนน้ำ ในขณะเดียวกัน เงาดำที่เคยคุกคามกลับเริ่มถอยห่างออกไป เหมือนพวกมันสำนึกว่าความสดใสของแสงจะทลายความมืด ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปด้วยความเงียบสงัดและแสงสว่างที่อบอุ่น เธอยืนอยู่ตรงกลางจุดเปลี่ยนแห่งชะตากรรม พร้อมกับหัวใจที่เปิดกว้างและจิตใจที่ไม่หวาดกลัว เสียงของเธอผสานกับเสียงแห่งธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวกับแม่น้ำฟ้าและสายลมที่พัดผ่าน การตัดสินใจของเธอนี้ ไม่ใช่เพียงการเปิดประตูแห่งความลับ แต่เป็นการปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริง ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งในชีวิตที่ถูกพรากไปนาน เมื่อประตูเปิดกว้างออก แสงสว่างและเงาลึกลับผสานเข้าด้วยกัน ภาพแห่งอดีตและความเป็นจริงทั้งหมดรวมกลายเป็นหนึ่งเดียว เสียงสะท้อนของวิญญาณที่ถูกคุมอยู่ค่อยๆกลับมาอาศัยในหมู่ดาว เธอเดินเข้าสู่โลกใหม่ ท้องฟ้าที่เคยมืดมนกลับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าใส แม่น้ำที่เคยกระเพื่อมด้วยความโศกเศร้า กลับร่ายรำด้วยเสียงเพลงแห่งความหวัง แนวทางของเธอยังคงดำเนินต่อไป ในแต่ละก้าวมีอดีตที่ถูกย้ำเตือน แต่พร้อมกับความกล้าและความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย เธอยืนยันที่จะก้าวต่อไปโดยไม่หวาดกลัว เรื่องราวของเธอยังคงคืบคลานอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการต่อสู้กับความมืดและแสงสว่าง คำถามที่เธอยังไม่ได้คำตอบ และความลับที่รอการเปิดเผยในทุกๆวัน เธอมองออกไปทางขอบฟ้าที่ไกลโพ้น รู้ว่ายังมีทางเดินอีกมากมายรอเธออยู่ ในใจเธอซ่อนความรู้สึกอันลึกซึ้ง ที่ยังไม่เปิดเผยทั้งหมดให้โลกได้รู้ และในช่วงเวลานั้น เธอเริ่มได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองที่บอกว่า ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในตัวคุณเอง จงฟังเสียงนั้นแล้วคุณจะพบคำตอบแห่งชีวิต การเดินทางของเธอยังคงดำเนินไป เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและความหมาย ที่ไม่ได้จบลงแค่ที่นี่แต่ยังคงต่อยอดไปในอนาคต เรื่องราวแห่งดวงวิญญาณและความหวังยังคงมีต่อไป เธอหยุดยืนอยู่ณที่แสงสว่างและร่มเงาของอดีต พร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆที่บ่งบอกถึงความเข้มแข็งและการเริ่มต้นใหม่ แสงแห่งความจริงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้สดใส และชีวิตของเธอเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในโลกที่แท้จริง เสียงแห่งความหวังและพลังแห่งจิตใจ ยังคงก้องกังวานอยู่ในหัวใจเธอ เป็นเครื่องเตือนใจว่าความกล้าหาญและความรัก คือสิ่งที่จะนำพาเธอให้ก้าวผ่านทุกอุปสรรค และค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตในที่สุด เธอก้าวเดินไปข้างหน้า แม้เส้นทางยังไม่แน่นอน แต่หัวใจกลับมั่นคงกว่าครั้งไหน หาหะ ขอบฟ้าเบื้องหน้ากว้างไกล คล้ายเชื้อเชิญให้เธอไปค้นหา ความจริงที่ยังหลบซ่อนอยู่ภายใต้ม่านหมอกของอดีต เสียงแม่น้ำยังคงไหล ดั่งบทเพลงแห่งความทรงจำที่ไม่จางหาย เธอรู้ ทุกย่างก้าวนับจากนี้ คือการก้าวผ่านอดีตเพื่อเดินเข้าสู่ชะตากรรมใหม่ที่รอคอย เขาเดินเคียงข้างเธอ ดวงตาสะท้อนแสงแดดยามเช้า แววตาเขาเต็มไปด้วยความหวัง แม้ไม่พูดอะไรแต่เธอรับรู้ถึงพลังใจที่ส่งผ่านมาถึงเธอ เงาแห่งความมืดเริ่มจางลง ธรรมชาติรอบตัวกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต้นไม้เขียวชอุ่มดอกไม้บานสะพรั่ง เสียงนกเปล่งเสียงขานรับอรุณใหม่ แต่ภายในใจเธอยังรู้ดี นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของพันธะอันยิ่งใหญ่ เธอจะต้องกลับไป เสียงของชายหนุ่มเอ่ยเบา หาหะ กลับไปยังสถานที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น เธอหันมามองเขา นิ่งเงียบครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า ที่นั่นยังมีบางอย่างรอฉันอยู่ ภาพบ้านเก่าๆริมน้ำผุดขึ้นมาในหัว ประตูไม้ที่ส่งเสียงเอ็ดอาร์ตเมื่อผลักเข้า กลิ่นธูปลอยอวนในอากาศ เสียงกระดิ่งลมที่แขวนอยู่ใต้ชายคา ทุกอย่างยังอยู่ในความทรงจำของเธอ เธอจำได้ว่า มีคำถามมากมายที่เธอเคยถามแต่ไม่เคยได้รับคำตอบ ทำไมเธอจึงฝันถึงแม่น้ำสายนี้ ทำไมเธอถึงรู้จักบทสวดเก่าแก่ที่ไม่มีใครสอน และทำไม ชายแปลกหน้าคนนี้จึงรู้จักเธอดีเหลือเกิน การเดินทางของเธอไม่ใช่แค่เพื่อปิดผนึกอดีต แต่เพื่อเปิดเผยความลับที่โลกปิดบังไว้ เพื่อทำให้แสงสว่างกลับคืนสู่ดินแดนที่ถูกเงาคลุมมานาน เธอรู้ว่าการเลือกของเธอจะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ชะตาของตัวเอง แต่รวมถึงชะตาของผู้คนอีกมากมายที่ไม่รู้ตัว ว่าโลกใบนี้ยังมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงา ในมือของเธอมีแผ่นยันเก่าแก่ เขียนด้วยอักษรโบราณที่เพิ่งอ่านออกได้เมื่อเธอจำได้ เป็นเสมือนกุญแจของทุกคำตอบ และเป็นตัวแทนของหน้าที่ที่ตกทอดมานับพันปี เธอเก็บมันไว้แนบอก มองไปยังเส้นขอบฟ้าที่เริ่มปรากฏเงาหมอกสีเทาอ่อน แล้วหันไปพูดกับเขาเสียงแผ่ว เราจะไปด้วยกันใช่ไหม เขายิ้ม ไม่ตอบแต่เดินนำไปข้างหน้า และเธอก็ตามไปโดยไม่ลังเลอีกต่อไป แม่น้ำเบื้องหลังสงบ ฟ้ากว้างเบื้องหน้าเปิดออก ดินแดนแห่งความลับกำลังจะถูกเปิดเผยอีกครั้ง และเธอ คือผู้ที่ถูกเลือกให้เริ่มต้นเรื่องราวบทใหม่นั้นด้วยหัวใจที่กล้าหาญและดวงตาที่มองเห็นความจริงแท้ของโลกใบนี้ หากคุณต้องการให้เรื่องราวนี้ขยายไปสู่ซีรีส์ตอนต่อหรือมีตัวละครใหม่ที่เข้ามาเสริมปมหลักผมสามารถช่วยต่อยอดได้ทันทีครับ เธอเดินตามเขาไปโดยไม่เอ่ยคำใด ท่ามกลางเสียงลมที่เริ่มแรงขึ้นและแสงแดดที่ค่อยๆเลือนหาย เหมือนธรรมชาติเองก็รับรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ธรรมดา ภูเขาสูงตระหง่านเบื้องหน้า เงาร่มไม้ทอดยาวตามทาง พื้นดินเปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยน้ำหนักของโชคชะตา เขาหยุดยืนใต้ต้นโพต้นหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่ที่ลำต้นเต็มไปด้วยผ้าสีพันรอบ ใต้โคนต้นไม้มีศาลเล็กๆตั้งอยู่ ธูปเก่าๆที่มอดแล้วยังหลงเหลือกลิ่นติดในอากาศ ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เขาพูดโดยไม่หันกลับมา และถ้าคุณฟังให้ดีคุณจะได้ยินเสียงของอดีต เธอหลับตา ตั้งใจฟัง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นในใจของเธอ เสียงของเด็กหญิงที่ร้องไห้ เสียงของมารดาที่ปลอบโยน เสียงของพิธีกรรมบางอย่างที่เธอจำได้ลาง หาหะ เสียงกลองและเสียงสวดที่ดังก้องอยู่ในหัว เธอลืมตา จู่ๆภาพหนึ่งก็ปรากฏตรงหน้า เธอเห็นตัวเองในวัยเด็ก ถูกอุ้มโดยผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาว รอบข้างมีผู้คนล้อมวงสวดภาวนาด้วยความเคารพ เขาหันมามองเธอ คุณเกิดมาพร้อมพลังที่พวกเขากลัว พลังที่สามารถเปิดหรือปิดประตูแห่งโลกวิญญาณได้ เธอเบิกตากว้าง คำพูดนั้นคล้ายกุญแจที่ปลดล็อกความทรงจำ เรื่องราวที่ถูกลบหายไปกลับมาเหมือนน้ำหลาก และเธอก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมเธอถึงฝันถึงแม่น้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทำไมเธอถึงรู้สึกคุ้นเคยกับชายตรงหน้า เขาคือผู้ที่เคยสาบานต่อหน้าศาลนั้น ว่าจะปกป้องเธอไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปกี่ชาติ และเธอ คือผู้สืบทอดวิญญาณของผู้รักษาสมดุล แผ่นดินที่เธอยืนอยู่ไม่ใช่แค่พื้นดินธรรมดา แต่เป็นเส้นพรมแดนระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ หากประตูนั้นถูกเปิดอีกครั้งโดยคนที่ไม่คู่ควร โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอก้าวไปข้างหน้า เอามือแตะที่ศาล ทันใดนั้นลมก็พัดแรงขึ้น กลีบดอกไม้ปลิวว่อนไปทั่ว ฟ้ากลับมืดลงอีกครั้ง เขายืนอยู่ข้างเธอ เลือกให้ดี การเลือกของคุณจะเปลี่ยนทุกอย่าง หัวใจของเธอเต้นแรง เสียงรอบข้างเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย หาหะ ฉันจะไม่หนีอีกต่อไป เธอพูดด้วยเสียงที่มั่นคง ถึงเวลาที่ฉันจะเป็นคนเลือก มือของเธอยกขึ้น แผ่นยันในมือส่องแสง และสายลมก็โหมแรงเหมือนพลังของอดีตและอนาคตมาบรรจบกัน หน้าศาลค่อยๆแยกออก พื้นดินเบื้องหน้าร้าวเป็นรอยยาว แสงสว่างและความมืดพุ่งขึ้นพร้อมกันจากรอยแยกนั้น และทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังมาจากเบื้องล่าง ไม่ใช่เสียงของปีศาจ แต่เป็นเสียงที่เธอจำได้ดี ลูกของแม่ เธอเบิกตากว้าง ภาพเงาเลือนลางของผู้หญิงคนหนึ่งลอยขึ้นจากรอยแยก ผู้หญิงที่เธอเคยฝันถึง ผู้หญิงที่เคยอุ้มเธอไว้แนบอก ผู้หญิงที่หายไปตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก เธอก้าวเข้าไปใกล้ น้ำตาไหลอาบแก้ม คำถามมากมายพรั่งพรูในหัวใจ เรื่องราวกำลังคลี่คลาย ความจริงกำลังเปิดเผย แต่คำตอบที่แท้จริง ยังรอเธออยู่ลึกลงไปกว่านั้น หากคุณต้องการให้เรื่องราวนี้พัฒนาเป็นซีรีส์หลายตอนหรือขยายไปสู่ฉากต่อๆไปด้วยพลังลึกลับหรือการกลับมาของวิญญาณในตำนานผมสามารถช่วยสร้างต่อได้ทันทีครับ มือของเธอสั่นเล็กน้อย ขณะยื่นออกไป สัมผัสกับปลายนิ้วของหญิงตรงหน้า แสงเรืองรองอบอุ่น แผ่ซ่านผ่านปลายนิ้ว ภาพของอดีตไหลย้อนกลับราวกับสายน้ำ เธอเห็นตัวเองในอ้อมแขนของผู้หญิงคนนั้น เด็กหญิงตัวน้อยที่หัวเราะอย่างไร้เดียงสา เสียงหัวเราะที่ครั้งหนึ่งเคยหายไปจากความทรงจำ หญิงสาวคนนั้นยิ้ม แววตาเต็มไปด้วยความรัก แม่ไม่มีทางทิ้งลูก เสียงกระซิบของเธอเปี่ยมด้วยอารมณ์ ทุกอย่างที่แม่ทำก็เพื่อปกป้องลูก น้ำตาของเธอหลั่งไหล เสียงหัวใจเต้นประสานกับจังหวะของแผ่นดิน ประตูระหว่างโลกเริ่มปิดลงอย่างช้า หาหะ แต่ก่อนที่รอยแยกจะปิดสนิท ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาข้างเธอ ยังมีบางอย่างที่คุณต้องรู้ เขายื่นวัตถุเล็กๆชิ้นหนึ่งให้ จี้ห้อยคอเก่าแก่ ลายแกะสลักซับซ้อน เป็นรูปดวงตากลางเปลวเพลิง เธอรับมันไว้ ทันทีที่นิ้วแตะต้อง เสียงกระซิบจำนวนมากก็ดังก้องในหัว เป็นเสียงของผู้ที่มาก่อนเธอ เสียงของบรรพบุรุษ ผู้รักษาสมดุลในอดีตทุกยุคทุกสมัย พวกเขาเตือนเธอ พวกเขาเรียกเธอว่าผู้เปิดประตูสุดท้าย หัวใจของเธอเต้นแรง เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า โชคชะตาของเธอไม่ได้เป็นแค่เรื่องของครอบครัว แต่เป็นเรื่องของโลกทั้งใบ โลกแห่งวิญญาณกำลังจะแตกแยก ชายหนุ่มกล่าวเสียงเบา และคุณคือคนสุดท้ายที่จะหยุดมันได้ เธอกำมือแน่น มองไปยังแม่น้ำที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยชีวิตใครบางคน และบัดนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของพันธะ ระหว่างเธอกับพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้ผืนน้ำ เธอหันหลังให้ศาล ยืนตรงกลางรอยแยกที่กำลังปิดลง และกล่าวด้วยเสียงแน่นหนักว่า ถ้าทุกชีวิตขึ้นอยู่กับฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้ความมืดกลืนแสงสว่างไปอีก พื้นดินสั่นสะเทือน ฟ้าแปรเปลี่ยน สายลมเย็นจัดปะทะผิวหน้า แต่เธอยังคงยืนหยัดไม่หวั่นไหว เธอจะเดินหน้า ไม่ใช่เพื่อความลับของตนเองเท่านั้น แต่เพื่อผู้คนที่ไม่รู้ตัวว่า โลกที่พวกเขาอยู่กำลังถูกคุกคามจากสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตา การเดินทางเพิ่งเริ่มต้น และครั้งนี้ เธอไม่ได้เป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาอีกต่อไป เธอคือกุญแจ เธอคือดวงตา และเธอคือความหวังของทั้งสองโลก หากต้องการฉันสามารถเขียนเนื้อเรื่องต่อเป็นตอนต่อไปหรือขยายออกเป็นภาพรวมของจักรวาลลี้ลับที่มีผู้รักษาสมดุลรุ่นต่อรุ่นและบททดสอบที่รอเธอในโลกวิญญาณต่อไปได้เลยครับ แม้โลกจะยังเต็มไปด้วยความลับและเงามืด แต่วันนี้เธอเลือกที่จะก้าวเดินด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง สายลมเย็นพัดผ่านผืนน้ำใส แสงแดดอ่อนโยนสาดส่องลงมาบนใบหน้าเธออย่างอบอุ่น ความสงบกลับคืนสู่แม่น้ำสายเดิม แต่ในใจของเธอ มีไฟแห่งความหวังที่ลุกโชนไม่เคยดับ เธอหันกลับมามองชายแปลกหน้า ผู้ที่เคยเป็นเพียงคนแปลกหน้า ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนร่วมทาง ในเส้นทางที่ไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงอย่างไร ขอบคุณ เธอพูดเบาๆด้วยความจริงใจ เขายิ้ม แววตาอบอุ่นเหมือนรู้อนาคตที่รออยู่ และเธอก็รู้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะไม่เดินเดียวดายอีกต่อไป แม่น้ำยังคงไหล พาเรื่องราวและความลับของอดีตไปกับกระแสน้ำ แต่ชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไปด้วยความหวังใหม่ จบบริบูรณ์